สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแกงยอดฟักทองกันนะคะ ตอนนี้ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ตะไคร้ใส่เกลือ แล้วก็เรามาเตรียมวัตถุดิบนะคะ ต่อด้วยหอแช่นะคะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ ใบนี้มันจะมีเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ อันนี้ใบขิงนะคะ เราก็ไม่ซอยมัดเป็นปมเลย จะได้เอาออกมาง่ายนะคะ เราให้ใส่ให้หอม นี่คือยอดฟักทองนะคะ ไม่ได้กินใบขิง แต่จริงๆก็กินได้ แต่ก็ไม่ ก็ต้มน้ำตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ ยอดฟักทองลงไป ใส่ใบขิงลงไป ใส่พริกลงไปนะคะ ต้มให้สุก แล้วก็ ใส่ หอแช่ที่ว่าเนี่ยนะคะ ใบ เนี่ยจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย ก็จะมีรสหวานออกมานะคะ ใส่ลงไป พอใส่แล้วเราก็ รีบคนนะคะ มันก็จะทำให้ ยอดฟักก็จะไม่ อะไรคะ ไม่เหลืองนะคะ ใส่ลงไปใส่หอแช่ลงไป ก็ต้มไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง เห็นว่าไอ้ใบเขียวๆหอแช่เนี่ยนะคะ มันสุกแล้ว ถือว่า มันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะคะ ถือว่ายกลงได้นะคะ เคล็ดลับของการทาน แกงยอดฟักทองเนี่ยนะคะ ต้องกินตอนร้อนๆนะคะ ถ้าเย็นแล้วไม่อร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งข้าวรอเลยค่ะ ต้มแล้วก็กินได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ใกล้จะสุกแล้วนี่สุกแล้วนะคะถ้าสุกแล้ว
这次我真的睡着了。
ไอ้ใบที่ใส่ทีหลังสุดมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะคะ แบบนี้ถือว่าสุกแล้ว ไอ้แกงอันนี้นะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวาน หน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ กินได้เลยนะคะ